หัวล้านนะนะหัวล้านคนนะนะ หัวล้านประกอบนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาคีบตุ๊กตาครับผม แล้วเราไปลองคีบกันเลยครับ
ไปดูลาดราวก่อนไป ดู
ดูครับสินค้าราคา สี่ร้อย บาท
โอ้ สินค้าราคาสี่ร้อยอ่ะดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูน้องคนนั้นเกือบได้
อันนี้มีหน้ามีเปอร์เซ็นต์เปียกครับ
อุ้ย
ผิดพลาดทางเทคนิคครับเอาตัวนี้นะครับ ได้ลงครับ
อ่าอ่า เราต้องเลือก
เอาตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้ไหม
เออเอออันนี้อันนี้ อุ้ย อุ้ย อันนี้มันมันอ่อนอ่ะเอาซ่า
มันมันติดครับ หรืออีกทีหนึ่งก็คือ
อันนั้นไหม
เราต้องลงทุนหนึ่งร้อยบาท ตัว ตัวนั้นมันจะแข็งขึ้นครับ
อืม
แต่ว่ามันก็ต้อง หมดเลยครับ
ลองตู้นั้นดีกว่า โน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  ลองตู้ เออเออ มันเยอะดี เขย่าก่อนใช่ไหม อุ้ย
ซึ่งเราต้องดูลาดเรากันครับ มันต้องต่ำๆแบบนี้
อ่าอ่าแล้ว
ถ้ามันไม่ต่ำมันไม่มีเปอร์เซ็นต์ได้
อ๋อมันต่ำเออมันสูง มันสูง โอเค ไปดู ไปดู โอ้อันนี้สูงทุกตู้เลย
มันจะต้องเป็นตู้แบบว่าที่เราไปพัทยาข้างนั้นนะครับ
เออ ไปไปไป
ตู้แน่นตู้
ไป ไปตู้นั้นแหละ ไปตู้นั้นแหละ ถ้าหมดร้อยหนึ่งก็คือไม่ได้
พอเลยครับพอ
ก็กลับ เอาซ่า
ก็ ตัวนี้
อ่ะลองไหม อ่ะลองลองลอง
โอเคครับ ขั้นอ่อน
มันอ่อน
ขั้นอ่อนนะครับ
อ่อนใช่ไหมครับ
ครับอ่อน
ไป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 ดู
ที่เขาเล่นอยู่ครับ
อุ้ย เกือบได้ ของเราต่อ อันนี้เหมือนไม่ปล่อยอะเนาะ
มีเทคนิคนะครับ
เอาใกล้ๆนั่นแหละ เอาอันนั้นแหละ เอาตัวนั้นนะ เอ้ยไม่ขึ้นเลยอ๊อกซ่ามันไม่ขึ้นเลย
ผมจะต้องเอาเราจะต้องไปคีบใต้ใต้ ตาครับผมมันจะล็อกเลย
เออเออ อ่าโอเค
จากมันจากเด้งมาเนี่ย
มุด ไปตั้งคนนี้ โอ้ยมันทิ้งไกลเลยอ๊อกซ่า
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
เออเออเออ
ตัวนี้ครับเหลือสามสิบบาทแล้วครับตอนนี้
อ่าเหลือกี่บาทสุดท้ายนะ
ครับสามสิบสุดท้าย
ดูซิว่าจะได้ไหม อุ้ยพลาดพลาดพลาดเหลือกี่บาท
สามสิบครับสามสิบ
โอ้ไม่ไม่ไม่ อันนั้นนะมันจะได้
เราเอาเอาเอาตัวนั้นนะครับ
เออเออ ตัวนี้มันติดกระจก
มันยากครับตัวนั้น
เล็งดีๆเล็งดีๆ โอ้ย
ง่ายเลยครับ
ไม่น่าได้
เออเอาลองตัวนี้ครับตัวนี้ได้อยู่
อ่าอ่ามา
เอาไปฝากน้องเนปจูนครับ เออเรียบร้อย
โอ้
ถ้าไอ้ถ้าถ้าเราคีบตรงขาครับ
อ่ะฮะ
ตรงขามันจะได้ อ่ะสุดสิบขาสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อย
แต่ตู้นั่นนะตู้นั้นน่ะเป็นตะไดเด้
ขามันอ่อน นอกจากเราจะเอาคันไอ้ลงทุนหนึ่งร้อยครับ
อ๋อ
ได้เลยครับ
อันนี้เหรอ อันนี้น่าได้ไหมเนี่ย
มันจะคันอ่อนไหมครับ
ต้องลองดู
เราต้องถ้าลงทุนลงทุนหนึ่งร้อยก็คือหยอดให้หมด
เออโอเค
เราเราจะได้เรามันจะแน่นกว่าให้คัน
อะไรนะครับรอบนี้อะไรคะ
ให้คันมันแข็งครับ หยอดทั้งหมดเลยครับสิบ เอาอันไหนดีครับ
เอาให้มันแน่ อันนี้ เอาอันนั้นก่อนก็ได้ลองดู
เดี๋ยวจะให้เอาหมดเลยอ่ะ
เอาอันนี้อันนี้อันนี้เอาตู้นี้มันต่ำสุดครับ
เอาหมดเลยนะครับ
เออ
หยอดหมดเลย
โอ้ คือหยอดรัวเลยใช่ไหมคะบังซ่า
ได้ครับมันจะคันแข็งขึ้นครับ
เจ็ด แปด
อ่า
เก้า
หมดนะครับ โอ้ เหมือนเดิม
รอ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ
สวยแล้ว
สวยแล้ว
อ้าวอ้าว
อ๋อมาเล่นได้สิบรอบ
เออ มันเล่นได้สิบรอบนู่นน่ะ เอ้ย อุ้ยกำลังมา เอาตัวเดิม เอาตัวเดิม ตัวเดิมเอาซ่า เอา เอาอันเดิม อันเดิม ย้ำอันเดิม อย่าสับไปสับมา โอเค เอ้ย ใกล้แล้วซ่าใกล้แล้ว
เหลือเหลือ
เหลือหก
รอบครับ เราต้องเอาคิด
เฮ้ยเอ้ยใกล้แล้ว
ตั้งลำแล้วครับตั้งลำแล้วตั้งลำแล้วครับ
เอาอีก เอาอีก อุ้ย อัน
เดี๋ยวครับ
นาแจ็คบอกเขย่านะอ๊อกซ่า เออ โน่นโน่นโน่นไปโน่น เออ โอเค
ไปไป เอาเลย
อ๋อเธอ เจ้าหนู อุ้ย
นะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอ๊อกซ่า
เราจะต้องขยับให้มันมาอีกนิดนะครับ
อ่า
เพราะว่าต้องขยับต้องเอาขยับขยับก่อน ขยับขยับก่อน
อุ้ย ใกล้แล้ว
สามรอบแล้วครับ สามรอบครับ ได้หรือเปล่าครับรอบนี้
อุ้ย
เราต้องลากให้มันมาใกล้ๆครับ
เออ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ไม่ครับยังครับ
เหรอ โอ้ยมันอ่อนน่ะ มันไม่ปล่อยหรอก
มันไม่แน่นตู้เหมือนกับ เอา
เอาเร็วๆ อ๊อกซ่า
มันวันสิบห้าแล้วสิบห้าวิ เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอเคครับ
มัน มันมันมัน
challenge ต่ออ่ะคือ
มันไม่เหมือนพัทยาครับ
อืม
พัทยามันไอ
มันต้องใหญ่ๆ เขาถึงปล่อยใช่ไหม
มันต้องท่วมตู้ครับค่อยได้
เออ โอเคครับ
เดี๋ยวใครชอบนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ว่าไปดูในเซ็นทรัลมันน่าจะเต็มตู้แล้วน่าจะได้ครับ
ไม่ได้ครับ จากการวิเคราะห์
เพราะว่าจากการวิเคราะห์ที่พัทยามันตัวหลุมเขาอ่ะมันตื้นกว่านี้เยอะครับ
เออฮะ
แล้วก็ตุ๊กตาเต็มตู้กว่านี้
อืม
มันก็เลยมีเปอร์เซ็นต์ได้มากกว่า
แล้วไอ้ตัวแผงอ่ะต้องต่ำกว่านี้
ใช่ครับ
อ่า ต้องต่ำแบบนี้แหละ แต่ว่าตุ๊กตามันต้องเต็มตู้
ใช่ครับ
เราก็เลย
ใช่ครับแต่อันนี้มันมันมันแบนมันไม่ค่อยมี
ไม่ได้ เออ
ก็เลยไม่ได้ครับ
กากบาทด้วยว่าไม่ได้ เออ ไม่สำเร็จนะครับ
ในเซ็นทรัลมันน่าจะมีอยู่ครับผมที่ว่าเต็มเต็มตู้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน
ใช่ครับ
ที่เซ็นทรัล
อันนี้คือก็อยู่ที่เมียงพลนะครับผม
จังหวัด
ฮะ
จังหวัดไหนครับ
จังหวัด
ขอนแก่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับจังหวัดขอนแก่นครับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับครับเดี๋ยวเราอีพีหน้าตุ๊กตาต้องได้แน่ๆครับผมบ๊ายบาย
เจอกันแน่นอน